สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีคลิปของรถ อี วี อีกรุ่นนะครับที่กำลังเป็นกระแสกันมากๆ นั่นก็คือรถ BYD Song L นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนไป และราคาที่เปิดตัวนั้นต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงนะครับ หลังจากที่ BYD นะครับได้เปิดตัวรถยนต์ เอส ยู วี ทรง Fastback รุ่น Song L เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยตัวรถนะครับจะมีด้วยกัน ห้า รุ่นย่อยให้เลือก โดยช่วงราคาจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นแปดพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท BYD Song L นะครับ เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าท้ายแบบ Fastback ใช้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ใช้คอนออกแบบ Dragon Face ที่มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี เส้นยาว กันชนหน้าแบบสปอร์ต พร้อมช่องรับอากาศขนาดใหญ่ ด้านข้างใช้มือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวรถ หลังคาพาโนรามาขนาดใหญ่ และมีสปอยเลอร์หลังคาที่ท้ายรถ ไฟท้ายใช้ลวดลายที่โดดเด่น ทำให้รถดูสวยเปรียวและสปอร์ตมากขึ้น ภายในตัวรถนะครับมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนได้ ส่วนแผงหน้าปัดนะครับ ฝั่งคนขับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว อยู่ด้านหลังพวงมาลัยเลย และมีหน้าจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด ห้าสิบ นิ้วด้วย โดยสเปคเบื้องต้นของ Song L นะครับ ก็จะมีทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่นะครับ รุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยกัน ตัวมอเตอร์ด้านหลังนะครับ ให้กำลัง สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ส่วนมอเตอร์ด้านหน้าให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ส่งผลให้มีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยสิบ แรงม้าเลยทีเดียว สำหรับในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังที่ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยแปด แรงม้า ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ ก็คือ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดมิติตัวถังนะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร Song L ทั้ง ห้า รุ่นย่อยนะครับ มีความแตกต่างกันที่ด้านประสิทธิภาพและการตกแต่งภายในรถ เรามาเริ่มกันที่รุ่นเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ ก็คือรุ่น Exceed Version ห้าร้อยห้าสิบ เค เอ็ม นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น หยวนนะครับ โดยตัวรถนะครับใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ความจุ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน แปดจุดหก วินาทีเท่านั้น ถัดมาก็จะเป็นรุ่น Excellent Version ห้าห้าศูนย์ เค เอ็ม นะครับ ซึ่งรายละเอียดเบื้องต้นก็จะเหมือนกับ Exceed Version นะครับ แต่จะต่างกันที่การตกแต่ง ถัดมาจะเป็นรุ่น Exceed Version หกหกสอง เค เอ็ม และ Excellent Version หกหกสอง เค เอ็ม นะครับ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นมอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลังให้กำลังสูงสุดที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ ให้ระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ หนึ่งครั้งที่ ห หกร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี โดยอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา หกจุดเก้า วินาที และรุ่นท็อปสุดนะครับ Maxilent Version หกศูนย์สอง เค เอ็ม โฟร์ Wheel Drive นะครับ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ให้กำลังรวมสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ ให้ระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่ หกร้อยสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับประเทศไทยนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า BYD River Thailand จะนำรถรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดหรือไม่นะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับ ยังไงเรามาร่วมกันติดตามกันดูนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ